ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับและ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับ อันนี้ก็ให้เตรียมปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกอันนี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการล้างปลาหมึกนะครับ ก็สามารถตามไปดูได้นะครับ หรือว่าคลิกดูได้ที่ ด้านขวามือรูปตัว i นะครับนะสำหรับวิธีการล้างปลาหมึก ให้ไม่คาวนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ แล้วก็สะอาดแน่นอนนะครับอันนี้วิธีการเตรียมนะครับ ผมจะตัดตูดของตัว ปลาหมึกนิดหน่อยนะครับ ให้มันอากาศผ่านได้นะครับนะ ไม่งั้นเราจะยัดไส้ไม่ได้นะครับ คือตัดแต่ไม่ขาดนะครับ แล้วก็อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หมูหมักวุ้นเส้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ใช้สูตรเดียวกับการทำ หมูก้อนทอดนะครับ อันนี้บอกว่าใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็ครอบคลุมมากๆ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็ตามไปดูได้นะครับนะง่ายมาก เดี๋ยวผมจะยัดให้ดูนะครับ นี่ก็ใช้ช้อนเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไป ค่อยๆยัดนะครับ อาจจะยัดยากสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวปลาหมึก สิ่งสำคัญของการทำปลาหมึกยัดไส้นะครับ ก็คือ การที่เราจะทำให้ ปลาหมึกที่เราจะนำไปทำแกงจืดเนี่ย ไม่คาวนะครับ แล้วก็ กดๆนะครับให้ แน่นหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะครับนะใส่หลวมๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลาหมึกอะเวลาเราเอาไปต้มมันจะหดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับปลาหมึกยัดไส้แกงจืดเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามันจะเหนียวนะแนะนำให้ใช้แบบปลาหมึกตัวเล็กๆนะครับ แบบ พอดีพอดีนะครับ ก็ยัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะไม่ต้องแน่นมากนะครับ ถ้าแน่นมากเดี๋ยวพอเวลาต้มไส้เขาจะปริ้นออกมาหมดนะครับ หลังจากที่ยัดไส้เสร็จนะครับก็จะได้แบบนี้ ผมแนะนำให้บั้งนะครับนิดหน่อย แบบนี้นะครับ หนึ่งคือมันจะดูน่ากินนะครับ แล้วก็ มันจะได้ สุกได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ ไส้มันจะได้ไม่ทะลักออกมานะครับ ก็บั้งให้ทั่วนะครับ หลังจากที่บั้งปลาหมึกเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับนะ ก็พักไว้ก่อน ผมก็มาตั้งน้ำรอไว้นะครับ นี้พอน้ำเริ่มร้อนนะครับ ผมจะใส่ โคนต้นหอมนะครับ โคนขึ้นช่ายแล้วก็ รากผักชีไปนะครับ ก็อย่างละประมาณสัก 2-3 ต้นนะครับ ทุบๆนะครับ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมเนาะ จากนั้นผมก็จะใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำนะครับ ประมาณครึ่งช้อนประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ประมาณ2ช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือนะครับ2ช้อนชานะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ พริกไทยป่นนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอน้ำใกล้เดือดนะครับ ผมจะ ใส่แครอทนะครับ แครอทก็หั่นเป็น ดาวๆแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มสีสันความสวยงามนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ พอน้ำนะครับ เริ่มเดือดนะ ผมจะใส่ปลาหมึกลงไป ใส่ตัวใหญ่ลงไปก่อนนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ พยายามให้น้ำเนี่ยเดือดตลอดเวลาเนาะ ถ้าน้ำมันไม่เดือดก็หยุดสักพักหนึ่งนะครับ ให้น้ำเดือดก่อน ไม่งั้นปลาหมึกของเราจะคาวนะครับ พอใส่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปคนมันมากนะครับ รอให้มันสุกก่อนเนาะ ต้องบอกว่าสูตรนี้ง่ายมากๆนะครับ พอน้ำเดือดอีกรอบนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณครึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ผมจะเติมน้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งนะครับ ก็ หรี่ไฟนะครับ ให้เขาค่อยๆเดือดเบาๆเนาะ สังเกตว่ามันจะมีฟองขึ้นมานะครับ เราก็ คอยช้อนฟองออกด้วย นะครับ ตอนนี้นะครับปลาหมึกเนี่ยเริ่มสุกแล้วเราก็ หรี่ไฟได้นะครับ แต่ว่าหมูเนี่ยมันยังไม่สุกเนาะ ก็ ค่อยๆให้ความร้อนนะครับทำให้หมูสุกเนาะไม่งั้น เดี๋ยวปลาหมึกมันก็จะหดเกินไปนะครับ ไม่น่ากิน เราแบบยัดพอดีนะครับ น่ากินมากเห็นไหม หมูมันก็ไม่ทะลักออกมานะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ หมูเนี่ยน่าจะเริ่มสุกแล้วส่วนมากเนี่ยก็คือ สังเกตตัวปลาหมึกนะครับ ถ้ากดแล้วมันแข็งๆเนี่ย ก็แสดงว่าหมูนะครับสุกแล้วเนาะ คือที่หมูมันสุกง่ายส่วนหนึ่งเพราะว่าเราบั้งด้วยนะครับทำให้ ด้านในเนี่ยมันสุกได้ง่ายนะครับ แล้วก็น้ำมันอาจจะเป็นสีชมพูนิดนึงก็คือ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะของการต้มปลาหมึกนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดไฟแรงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายผักชีนะครับ ซอยลงไป แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป จัดใส่ชามแล้วก็ลองชิมรสชาติกันดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแกงจืดปลาหมึกยัดไส้เห็นไหมปลาหมึกของเรานี่คือแบบพอดีนะครับกำลังน่ากินนะไส้ไม่ทะลงทะลักออกมาแบบเละๆเนาะ นะครับ ลองชิมดูนะครับ ผมชิมน้ำก่อนเนาะ น้ำเนี่ยอร่อยนะครับ มีกลิ่นหอมเนาะหอมมาก หอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็ ตัวผักต่างๆที่เราใส่ไปเนี่ย มันช่วยทำให้แบบมีกลิ่นหอมนะครับ รสชาติเนี่ยมีความเค็มๆนะครับ มีความหวานนิดๆนะครับ ไม่หวานมากเนาะ มี กลิ่นแบบปลาหมึกเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นคาวนะ เป็นกลิ่นปลาหมึกนะครับนะ ตัวน้ำซุปเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวชิม ตัวไส้หมูดูนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็สุกดีเนาะ ชิมนะครับ คือต้องบอกเลยครับว่าตัวปลาหมึกอ่ะ เราล้างดีนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ มีความหนึบๆเด้งๆนะครับ ข้างในหมูเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำมีกลิ่นหอม มีความนุ่มนะครับ รสชาติเนี่ยก็กำลังดีนะครับ กินกับข้าวได้นะครับ ซดน้ำซุปร้อนๆกินเล่นก็ได้นะครับ ใครชอบเมนูนี้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ